นางย้อยก็ปรุงอายุเจ็ดสิบเก้าปี ที่โรงพยาบาลนะทำงานเป็นความดันอยู่ป่าไปรับยาที่โรงพยาบาลเลยหมอไหวมาฉีดยาเข็มซ้ำตึกใหญ่หวาดฉีด <laughs> หมอได้ไม่รู้จือ <laughs> บริการดี ก็ดีใจนะแต่หมอน้อยไม่รู้ตัวไป <laughs> หมอได้ไม่รู้ตัวไป ป้าไม่ติด ป้าป้องกันมันนั่นนะเดี๋ยวพุดมุดปิดปากอยู่ว่าใจไม่ไก่ออก <laughs> อยู่เลยลูกล้านสี่คน ฉีดกันหมดแล้วค่ะเดี๋ยวลูกลูกก็ติดล้านติดคนหนึ่งลูกคนหนึ่งเดี๋ยวป้าอยู่ไม่ติดตามดูแลว่า ก็ก้าวมาเลยบอกว่าให้ปิดมุกปิดปากเลยกันเลยล้างมือเรียบร้อยสะอาดเลยป้านั้นตามที่หมอสั่ง คนร่างขามาฉีดวัคซีนกันปลานี่ฉีดไปแล้วแต่ไม่เป็นไร คนก็กลัวกันก็ไม่มีอาการเลยใช่ปลานั้นเพราะว่าให้ปักโพ้นแต่ปลาไม่ได้ปักโพ้นตรงนี้ ฉีด ว่า ปลามันใหญ่ปลาฉีดนั้นว่าถ้าเป็น มันไม่เป็นมันไม่นักที่ปลาฉีดนั้นซึ่งพี่น้องทุกคนมาฉีดกันมักติ้นกันไม่ต้องกลัว
ก่อนอื่น ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับในครั้งที่สามนะครับที่คุณป้ามารับรางวัลด้วยตนเองในวันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังทุกท่านว่า วัตถุประสงค์หลักของเราที่มีการจับสลากนะครับที่แจกรางวัลในครั้งนี้เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์เดียวครับที่อยากจะเห็นพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรัง ได้ฉีดวัคซีนนะครับครบ ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งเข็มกระตุ้นที่เราเรียกว่าเข็มที่สามนะครับณขณะนี้เนี่ยพี่น้องครับพี่น้องจะเห็นได้ชัดเจนว่าสถานการณ์การติดโควิดของจังหวัดตรังแล้วก็ภาพรวมของประเทศเนี่ยลดลงตามลำดับ ท่านจะเห็นว่าวัคซีนที่เราได้ฉีดเป็นภูมิคุ้มกันในการป้องกันตั้งแต่เราฉีดเข็มที่หนึ่งเข็มที่สอง ถ้าท่านดูแล้วเนี่ยสถานการณ์ของเราดีขึ้นเป็นลำดับหลังจากที่เราได้ฉีดวัคซีน นะครับณขณะนี้ท่านจะสังเกตเห็นอีกต่อไปว่าในช่วงแรกเข็มหนึ่งเราก็ยังมีคนเสียชีวิตเยอะณขณะนี้เนี่ยเข็มสองของจังหวัดตรังเราเนี่ยมากกว่าร้อยละแปดสิบสาม นะครับเข็มที่สองของเราเนี่ยก็ได้ในระดับที่น่าพึงพอใจคือประมาณร้อยละเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเข็มหนึ่งเข็มสองท่านจะเห็นว่าคนที่ฉีดครบสองเข็ม ก็จะมีภูมิคุ้มกันในการป้องกันหรือลดระดับความรุนแรงของการติดเชื้อลงมา แต่มันก็ยังไม่พอท่านครับ ก็สุดท้ายก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดและมาตรการที่ท่านปฏิบัติอย่างเข้มเคร่งครัดตลอดมาจนทำให้เราจังหวัดตรังมีสถานการณ์ดีขึ้นโดยลำดับแล้วก็ผมเรียนกับพี่น้องว่าในการที่เราจะเดินเรื่องของการป้องกันเราก็ยังคำนึงถึง เรื่องของเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดต่อไปแล้วก็คิดว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเป็นลำดับแล้วก็อยากจะฝากพี่น้องว่ามาตรการที่เราจะต้อง ปฏิบัติต่อไปคือการใส่แมสแล้วก็การที่ระมัดระวังตัวเองในการที่เราจะป้องกันการติดเชื้อให้ได้อันนี้ก็ต้องฝากพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งขอกราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกคนครับสวัสดีครับ
มาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันนะคะ ไม่ต้องกลัวได้เลยไหม <laughs>